สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะแล้วก็สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกๆคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูน้ำมิ่งขวัญพ่วงกองนะนะคะครูผู้สอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ของโรงเรียนอนุบาลเคหะบางพลี10 ปีสปช.ค่ะ ในวันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์ ในเรื่องของการอ่านและการเขียนบันทึกกิจกรรมที่ระบุเวลาค่ะ เรามาดูเลยนะคะเมื่อนักเรียนได้ชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้วนะคะ นักเรียนจะต้องสามารถอ่านและเขียนบันทึกกิจกรรมระบุเวลาได้ค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าวันนี้คุณครูน้ำมีเนื้อหาอะไรมาให้เราเรียนบ้างค่ะ ไปดูกันเลย เรามาดูเนื้อหาที่จะเรียนในวันนี้เลยค่ะ ในการเขียนบันทึกกิจกรรมที่ระบุเวลานะคะ โดยทั่วไปจะประกอบด้วยชื่อบันทึก วันที่ เดือน พ.ศ. นะคะ จะอยู่ในส่วนบนของบันทึกนะคะ ส่วนทางด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของเวลานะคะ ส่วนทางขวามือจะเป็นการเขียนรายละเอียดของกิจกรรมต่างๆนะคะ นี่ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้บันทึกนะคะ ว่าจะใส่กิจกรรมอะไรไปบ้างค่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนประกอบของบันทึกกิจกรรมระบุเวลาเลยนะคะ บันทึกกิจกรรมระบุเวลานะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างบันทึกกิจกรรมการเข้าค่ายลูกเสือของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ โดยเราจะเห็นได้ว่าส่วนแรกที่คุณน้ำทำสีฟ้า เราเรียกว่าชื่อบันทึกค่ะ เพื่อระบุนะคะว่าบันทึกกิจกรรมระบุเวลานี้เกี่ยวกับอะไรค่ะ ต่อไปสีม่วงนะคะ สีม่วงตรงนี้จะเป็นวันที่ค่ะ จะประกอบด้วยวัน เดือน แล้วก็ปีพ.ศ.ค่ะ ต่อไปนะคะ ในส่วนของสีเขียวนะคะ จะอยู่ทางด้านซ้ายมือ จะเป็นเกี่ยวกับเวลาค่ะ ต่อไปนะคะ ในกรอบสีส้ม จะเป็นรายละเอียดของกิจกรรมค่ะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้บันทึกนะคะ ว่าจะใส่กิจกรรมอะไรลงไปได้บ้างค่ะ เราก็ได้รู้แล้วนะคะว่าในบันทึกกิจกรรมเนี่ยส่วนไหนเรียกว่าอะไรกันบ้างแล้ว ต่อไปเราไปอ่านบันทึกกิจกรรมระบุเวลากันค่ะ นี่นะคะคือตัวอย่างที่เป็นการอ่านบันทึกกิจกรรมระบุเวลานะคะ อันนี้ก็จะเป็นบันทึกการไปเที่ยวชลบุรีของเด็กชายขุนค่ะ โดยเขาไปเที่ยวเนี่ยทั้งหมด 2 วันด้วยกัน โดยวันแรกเนี่ยเป็นวันเสาร์ที่ 13 เมษายนนะคะ พ.ศ. 2562 ค่ะ โดยวันเสาร์เนี่ยกิจกรรมแรกนะคะคือเวลา 8 นาฬิกาเขาออกเดินทางค่ะ ต่อไปนะคะ 9:30 น.เข้าชมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำค่ะ ต่อไป 16:20 น.ขุนเล่นน้ำทะเลแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ ในวันอาทิตย์ที่ 14 เมษายน พ.ศ. 2562 นะคะ เวลา 10 นาฬิกาเที่ยวสวนสัตว์เปิดเขาเขียวค่ะ และเวลา 17:25 น.ขุนกลับถึงบ้านค่ะ เดี๋ยวเราไปตอบคำถามกันเลยนะคะ ข้อนี้นะคะ ถามว่าข้อที่1เนาะขุนออกไปเที่ยวจังหวัดอะไร เราจะดูได้จากตรงไหนเอ่ย นักเรียนดูตรงชื่อของบันทึกได้เลยนะคะว่าบันทึกการไปเที่ยวชลบุรี เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบจังหวัดชลบุรีค่ะ ไม่ยากใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่2 โจทย์ข้อที่2บอกว่าขุนออกเดินทางวันที่เท่าไหร่ เวลาใด ข้อนี้จะต้องตอบคำถามทั้งหมด2คำตอบด้วยกันนะคะว่าวันที่เท่าไหร่และเวลาใดค่ะ เรามาดูเลยนะคะ วันแรกเลย วันที่ 13 เมษายนนะคะ เนี่ยเวลา 8 นาฬิกานะคะ เขาออกเดินทาง เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบวันเสาร์ที่ 13 เมษายน เวลา 8 นาฬิกาค่ะ นี่คือคำตอบของข้อที่2นะคะ ต่อไปไปดูข้อที่3ค่ะ ข้อที่3ถามว่าวันเสาร์ที่ 13 เมษายน 2562 ขุนทำกิจกรรมใดบ้างค่ะ เราก็ไปดูรายละเอียดของวันเสาร์เลย ตรงนี้เลยในกรอบสีแดงที่คุณครูทำให้นะคะ จะเห็นได้ว่าขุนเนี่ยออกเดินทาง เข้าชมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำแล้วก็เล่นน้ำทะเลค่ะ มีทั้งหมด 3 รายการด้วยกัน เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อที่3มีดังนี้ค่ะ คือออกเดินทาง เข้าชมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำแล้วก็เล่นน้ำทะเล ตอบให้ครบทั้ง3กิจกรรมนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 4 กันนะคะ ข้อที่ 4 โจทย์ถามว่าวันเสาร์ที่ 13 เมษายน 2562 เวลา 16:20 น.ขุนทำกิจกรรมใดค่ะ เด็กๆก็มาดูที่บันทึกเลยนะคะว่าในวันเสาร์ที่ 13 เวลา 16:20 น.นะคะ ทางด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นเวลาเห็นไหมคะ 16:20 น.ส่วนทางด้านขวามือก็จะเป็นรายละเอียดของกิจกรรมว่าเขาทำกิจกรรมอะไรค่ะ เอาตรงนี้มาตอบนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่ 4 ตอบเล่นน้ำทะเลค่ะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 5 นะคะ ข้อที่ 5 นะคะ ขุนเที่ยวสวนสัตว์เปิดเขาเขียววันใดและเวลาใด เราจะเห็นได้ว่าข้อนี้โจทย์ถามทั้งหมด 2 คำตอบนะคะ นักเรียนจะต้องไปดูนะว่าอ้าวสวนสัตว์เปิดเขาเขียวอยู่ตรงนี้นะคะ เห็นไหม จะอยู่ในวันอาทิตย์ที่ 14 เมษายน 2562 นะคะ เวลาเท่าไหร่ดูทางด้านซ้ายมือเลยคือเวลา 10 นาฬิกานะคะ เอาตรงนี้มาตอบคำถามข้อที่ 5 ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อที่ 5 ตอบวันอาทิตย์ที่ 14 เมษายน 2562 เวลา 10 นาฬิกาค่ะ ต่อไปมาดูข้อสุดท้ายข้อที่ 6 ค่ะ ข้อที่ 6 นะคะ โจทย์ถามว่าขุนกลับถึงบ้านเวลาใด วันที่เท่าไรนะคะ เรามาดูเลย ทางด้านซ้ายมือนะคะ มาดูตารางเราเลย ที่คุณครูทำกรอบสีแดงไว้นะคะ เห็นไหมทางด้านซ้ายมือคือเวลานะคะ ทางด้านขวามือคือรายละเอียดของกิจกรรม ข้อนี้ตอบ วันอาทิตย์ที่ 14 เมษายน 2562 เวลา 17:25 น.ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะในการอ่านบันทึกกิจกรรมระบุเวลาไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องต่อไปกันเลยค่ะ เรื่องต่อไปนะคะจะเป็นในเรื่องของการเขียนกิจกรรมระบุเวลาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ต่อไปเรามาดูการเขียนบันทึกกิจกรรมระบุเวลานะคะ โดยคุณครูจะสอนเราเขียนในเรื่องของบันทึกกิจกรรม ทัศนศึกษาของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3/2 นะคะ วันที่ 4 ตุลาคม 2562 ค่ะ ไปดูนะคะ คุณครูก็จะเตรียมเวลามาให้นะคะ แล้วก็เตรียมรูปภาพมาให้ว่าในเวลานี้นักเรียนทำอะไรบ้างนะคะ เรามาดูเลยค่ะทางด้านซ้ายมือนะคะ เราจะเห็นนาฬิกาเรือนแรกนะคะ เราจะเห็นได้ว่าเข็มสั้นเนี่ยชี้เลข 6 ใช่ไหมคะ แล้วก็เข็มยาวชี้เลข 2 ค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นเวลา 6:10 น.ค่ะ เห็นไหมคะ เด็กๆกำลังดีใจมากเลยที่กำลังจะได้ไปทัศนศึกษาใช่ไหมคะ ให้นักเรียนดูจากรูปภาพนะคะ แล้วก็เอามาเขียนเป็นรายละเอียดกิจกรรมค่ะ อย่างข้อแรกนะคะ เวลา 6:10 น.เด็กๆกำลังเตรียมตัวขึ้นรถเพื่อจะไปทัศนศึกษาค่ะ นักเรียนก็เอา 6:10 น.มาเขียนตรงด้านซ้ายมือนะคะ แล้วก็เอารายละเอียดเนี่ยมาเขียนตรงด้านขวามือนะคะ ว่าขึ้นรถ ต่อไปอันที่2นะคะ เห็นไหมว่าเป็นรูปซูซูคือสวนสัตว์ใช่ไหมคะ มีสัตว์นานาชนิดเลย เรามาดูกันดีกว่าว่าเวลาใดที่เราจะไปสวนสัตว์เนี่ย จะถึงสวนสัตว์เนี่ย ไปดูกันค่ะ เข็มสั้นของคุณครูเนี่ยชี้อยู่ระหว่างเลข 7 และเลข 8 นะคะ ส่วนเข็มยาวชี้ที่เลข 6 ชี้ที่เลข 6 เป็นเวลาทั้งหมด 30 นาทีแล้วนะคะ และเข็มสั้นชี้ที่เลข 7 นะคะ เลยเลข 7 ไปเนาะ ยังไม่ถึงเลข 8 เพราะฉะนั้นเวลาตรงเนี้ยคือเวลา 7:30 นาที ตรงนี้เป็นภาพสวนสัตว์ เราจะเขียนกันว่าอะไรดีเอ่ย ข้อนี้นะคะ KruNamก็เขียน 7:30 นาทีไว้ทางด้านซ้ายมือ แล้วก็ทางด้านขวามือเขียนรายละเอียดกิจกรรมก็คือเที่ยวสวนสัตว์ค่ะ เขียนสั้นๆให้ได้ใจความนะคะ ต่อไปภาพที่ 3 ค่ะ เราจะเห็นได้ว่าเด็กๆนั่งเรียงกันมีอาหารอยู่มากมายเลย เราไปดูเวลากันนะคะว่าเราจะเขียนเวลาเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าเข็มยาวและเข็มสั้นทับกันชี้อยู่ที่เลขที่ 12 นะคะ ตรงนี้เป็นเวลาเที่ยงวัน แต่เราจะไม่เขียนเที่ยงวันนะคะ เราจะเขียนว่า 12 นาฬิกาค่ะ เด็กๆกำลังทำอะไรนะ 12 นาฬิกานี่มันตอนกลางวันเนาะ เด็กๆเขารับประทานอาหารกลางวันค่ะ เด็กๆก็เอา 12 นาฬิกามาเขียนทางด้านซ้ายมือนะคะ และทางด้านขวามือก็เขียนรายละเอียดของกิจกรรมก็คือรับประทานอาหารกลางวันค่ะ เรามาดูกิจกรรมสุดท้ายนะคะ กิจกรรมสุดท้ายนะคะ เราสังเกตเห็นว่าจากรูปภาพเนี่ย เด็กๆเขาขึ้นรถแล้วใช่ไหมคะ เอ๊ะ เราจะเขียนว่าอะไรดีนะ เดี๋ยวเราไปดูเวลากันดีกว่าค่ะ ว่าเราจะสามารถเขียนเป็นอะไรได้บ้าง เวลานะคะที่อยู่นาฬิกาด้านนี้นะคะ เข็มสั้นจะชี้อยู่ระหว่างเลข 3 กับเลข 4 นะคะ เข้าใกล้เลข 4 มากแล้ว ส่วนเข็มยาวชี้อยู่ที่เลข 11 ค่ะ ตรงนี้เข็มยาวชี้เลข 11 คือ 55 นาทีนะคะ เราจะเห็นได้ว่าตรงนี้ชี้เข็มสั้นเนี่ยชี้เลขใกล้เลข 4 ใช่ไหม แต่ยังไม่ถึงเลข 4 ตรงนี้เราจะอ่านว่า 15 นาฬิกาค่ะ 55 นาที เพราะฉะนั้นเราจะเขียนได้ว่า 15:55 นาทีเนี่ย เด็กๆกำลังเดินทางกลับบ้านค่ะ นะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างของการเขียนบันทึกกิจกรรมที่ระบุเวลาค่ะ นักเรียนสามารถเขียนรายละเอียดของกิจกรรมได้ตามความเหมาะสมเลยนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูภาระงานกันค่ะ สำหรับภาระงานในวันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เล่มที่ 1 นะคะ หน้า 83 ถึง 84 ค่ะ มีจำนวนทั้งหมด 2 หน้าด้วยกันนะคะ วันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ ในเรื่องของการอ่านและการเขียนกิจกรรมระบุเวลานะคะ ไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนทำงานเสร็จแล้วนะคะ รบกวนผู้ปกครองทุกท่านถ่ายรูปงานส่งให้กับคุณครูประจำชั้นทุกๆห้องด้วยนะคะ เพื่อทำการตรวจเช็คต่อไป วันนี้คุณน้ำก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย